สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ หลังจากที่มีข่าวนะครับ ตึกถล่มนะครับ ตึกถล่มแผ่นดินไหวนะครับ พี่น้องครับ กะมีผู้คนพี่น้องเอ้ยนะครับ หลั่งไหลออกมาจากตึกนะครับ พี่น้องครับ พู้นนะครับ ตอนนี้คนเต็มถนนไปหมดนะครับ รถกะติดพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่นะครับ รถโรงพยาบาลก็วิ่ง โอ้ นะครับ พี่น้องครับ นะครับ เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ กะเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ บ่ว่าสิเป็นต่างชาติหรือว่าพี่น้องคนไทยนะครับ บ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ ที่อยู่ในตึกสูงๆ ตึกใหญ่ๆ นะครับ <coughs> ที่ประสบภัยตอนนี้นะครับ คือต้องบอกเลยว่า เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้องครับ ผมได้เห็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ติดอยู่กลางถนนใหญ่นะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ ติดอยู่กลางถนนใหญ่ คือแบบว่าเห็นแบบ <coughs> เห็นกับตาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ถล่มลงมาเลยครับพี่น้องครับ ถล่มลงมา โอ้ย เป็นตาสงสารนะครับพี่น้องครับ พู้น เห็นบ่ พู้น เขาออกมาจากตึกครับพี่น้องครับ พู้น นี่นะครับพี่น้อง สดๆ เลยพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งสดๆ เลยเนี่ย นี่คือผมนั่งอยู่ในรถนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สดๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ คือต้องบอกว่ารถติดอย่างมากเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ผมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สดๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่พี่น้องเอ้ย คือต้องบอกว่ารถติดในนี่นะครับ <coughs> เส้นนี้นะสิไปอโศกนะครับ แถวๆ อโศกสุขุมวิทนะครับ นะครับ เส้นนี้นะครับ <coughs> คือต้องบอกว่าผมเห็นกับตาเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาสงสารเขานะครับพี่น้องครับ นี่คือแบบว่าวิ่งกระจุยกระจายออกมาจากตึกเลยเด้พี่น้องครับ คือแบบว่าเป็นตาย้านแฮงพี่น้องนะครับ นี่นะครับ คือแบบว่าเขาออกมาทันนะครับพี่น้องครับ นะครับ บางคนก็ไคแน่ที่อยู่ข้างนอกนะครับ บางคนถ้าหากว่าอยู่ข้างในนะครับ โอ้ย เป็นตาย้านแฮงครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ ผมถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศสดๆ เลยเด้พี่น้อง อยู่กลางถนนใหญ่ครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ย มีแต่ตึกสูงๆ เด้พี่น้อง มีแต่ตึกสูงๆ เด้นี่นะครับ ต้องบอกว่ามีแต่ตึกสูงๆ ถ้าหากว่าผู้ใดอยู่ตึกสูงๆ จังซี้เนาะพี่น้องก็ <coughs> อาจสิลงยากพี่น้องเอ้ยนะครับ อาจสิลงยากครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ คือต้องบอกว่ารถโรงพยาบาลนี่ไปบ่ได้พี่น้องครับ ไปบ่ได้ สิไปซอยคนเด้นี่ สิไปซอยคน แต่ว่ารถมันติดหลายพี่น้องเอ้ย รถมันติดหลายเลยไปบ่ได้นะครับ คือแบบว่าเขาสิขยับให้ก็ขยับบ่ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ประสบอุบัติเหตุ เฮาบ่ฮู้เด้พี่น้อง เฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดขึ้นตอนใดนะครับพี่น้อง ขนาดเฮานอนอยู่ในห้อง นอนอยู่ในบ้านแท้ๆ เด้พี่น้อง นอนอยู่ในบ้านแท้ๆ เฮายังบ่ฮู้ว่า คือคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เฮายังบ่ฮู้ว่า เฮายังบ่ฮู้ว่าอุบัติเหตุมันสิเกิดขึ้นตอนใดหั้นนะพี่น้องครับ ขนาดเฮานอนอยู่ในบ้านแท้ๆ นะครับ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เวลาทุกข์ยากมาลำบากมานะครับ พี่น้องครับ นะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ บ่ว่าสิเป็นต่างประเทศ นอกประเทศ หรือว่าประเทศไทยก็แล้วแต่ครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ชีวิตคนเฮานี่มันบ่แน่นอนซุอย่างครับพี่น้องครับ มันบ่แน่นอนซุอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พี่น้องครับ เฮาอยากเป็นกำลังใจให้กันดีกว่านะครับ บ่ต้องมาคอมเมนต์ <coughs> บ่ต้องมาคอมเมนต์ว่าผู้นั้นว่าผู้นี้นะครับ พี่น้องครับ ว่าแบบประเทศเจ้าประเทศข้อยจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับ ประเทศเจ้ารวยประเทศเจ้าจนจั่งซี้นะครับ บ่อยากให้คอมเมนต์ แล้วก็คือบางเทื่อก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่า บางเทื่อผมเว้าไทยจั่งซี้ ก็ว่าลืมถิ่นฐานบ้านเกิดบ่ คือจั่งซี้ล่ะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาบ่ต้องไปว่าคนอื่นดีบ่ดีนะครับ พี่น้องครับ นะครับ ทั้งๆ ที่โตเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าดีหรือบ่ดีจั่งซี้นะครับ นะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นคนเฮานี่เฮ็ดอิหยังก็ให้กำลังใจกันดีกว่าพี่น้องเอ้ยนะครับ พู้น มีแต่ฝรั่งเลยพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยวนะครับ ออกมาจากตึกครับพี่น้องครับ มีแต่ออกมาจากตึกเลยเนี่ยพี่น้องครับ คือแบบว่ามันเป็นตาย้านแฮงนะพี่น้องครับ เป็นตาย้านแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ อันนี้คือถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งสดๆ เห็นๆ เลยเด้พี่น้องครับ คือรถนี่ต้องบอกว่าติดแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ <coughs> ติดแฮงเลยเหรอพี่น้องเอ้ยนะครับ ติดมากๆ ติดสุดๆ เลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ข้างหน้านี่มันแบบว่ามันตึกถล่มนะพี่น้อง เกิดอุบัติเหตุนะครับ คือแผ่นดินไหวนะครับพี่น้องครับ ทุกคนถ้าหากว่าผู้ใดอยู่ในกรุงเทพฯ นี่ ตัวเมืองกรุงเทพฯ นี่สิฮู้เลยเด้พี่น้องครับ นะครับ ตัวเมืองกรุงเทพฯ นี่สิฮู้เลยว่าแผ่นดินไหว คือแบบว่าพี่น้องครับ คือผมนี่ ผมกำลังเติมน้ำมันอยู่เด้พี่น้องครับ เติมน้ำมันแล้วทีนี้ปั๊มน้ำมัน เด็กปั๊มนั่นนะพี่น้องครับ <coughs> เด็กปั๊มมันเพิ่นเปิดถังน้ำมัน ข้อยก็เปิดกระจกเด้พี่น้อง ข้อยเหม็นบัดนี้ เหม็นน้ำมัน ข้อยคิดว่า เฮ้ย อีหยังวะคือโยงเยงโยงเยงโยงเยง รถแบบ เด็กปั๊มน้ำมันนี่ เด็กปั๊มน้ำมันโยกรถบ่ เจ้าของคิดจั่งซี้เด้พี่น้องครับ เจ้าของคิดจั่งซี้ว่าเด็กปั๊มโยกรถบ่ มันคือเวียนหัวแท้ว่าจั่ง หรือว่าเหม็นน้ำมันบ่ ไอ้พวกเด็กปั๊มนี่ครับ โยกเยกโยกเยกยืนอยู่ เอ้า เด็กปั๊มก็บอกว่าเหม็นน้ำมัน เหม็นน้ำมันว่าซั่น <coughs> บัดสักพักหนึ่งพี่น้องเอ้ย บัดสักพักหนึ่งนี่ เอ้า แนมเบิ่งเสาไฟนี่โยกเยกโยกเยกพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งเสาไฟนี่โยกเยกเยก เอ้า แนมเบิ่งเสาไฟโยกเยกโยกเยก เอ้า มันแผ่นดินไหวนี่นา นะครับ ทุกคนก็เห็น โอ้ แผ่นดินไหวนี่หว่า ก็เลยสักพักหนึ่งก็มีข่าวขึ้นมา ก็มีทีมงานนี่แหละส่งมาบอกว่าแผ่นดินไหว แผ่นดินอีหยังนะพี่น้องครับ คือสักพักหนึ่งก็เห็นเขาส่งมาหลายแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ บอกว่าตึกถล่มตึกหยัง พอดีผมขับมาแถวนี้แหละพี่น้องครับ แนมเห็นควันขึ้น โอ้ย เป็นตาย้านแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ชีวิตคนเฮานะครับ พี่น้องครับ <coughs> ขนาดนอนอยู่ในห้องตึกสูงๆ แท้ๆ คิดว่าสิปลอดภัยเด้พี่น้องครับ คิดว่าสิปลอดภัย แต่มันก็บ่ปลอดภัยเด้พี่น้องครับ ขนาดนอนอยู่ในห้องเฮาแท้ๆ เด้พี่น้องเอ้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาทุกคนเฮานี่ คือแบบว่ามันบ่แน่นอนนะพี่น้องครับ ชีวิตคนเฮานี่ ต้องบอกได้เลยว่ามันบ่แน่นอนอีหลี แม้แต่นอนอยู่ก็ยังอาจสิบ่ได้ตื่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด เฮาบ่ต้องไปติไปเตือนไปว่าผู้อื่นจั่งซี้นะครับ พี่น้องครับ ถ้าสิว่าผู้อื่นเฮาก็ต้องให้กำลังใจกันในสิ่งที่ดีๆ งามๆ นะครับ ให้พลังบวกให้กันนะครับ พี่น้องครับ นะครับ <coughs> คือผมนี่ขอบคุณพี่น้อง FC เสมอนะครับ พี่น้อง ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ บ่ว่าสิทั้งบวกและลบ ถ้าหากว่าลบก็ผมสิกลับเอาไปปรับปรุงไปแก้ไขแนวใดมันบ่ดีนะครับ พี่น้องครับ แต่ถ้าหากว่าพิมพ์ด่าพ่อล้อแม่เฮานี่มันแนวบ่ดีนะพี่น้องครับ เพราะว่าในช่องผมนี่นะครับ <coughs> มีแต่พิมพ์ให้กำลังใจหน่อยนะครับ พี่น้องครับ แต่บางคนนี่ให้กำลังใจสุดยอดเลยเด้พี่น้องครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ <coughs> คืออยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่านะ มื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้คือ อยากให้เห็น อยากให้ฮู้ว่านี่แหละครับพี่น้องครับ เปรียบเทียบคือแบบว่าจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องครับ ขนาดเฮานอนอยู่ในห้องในตึกนี่นะครับ อยู่ในตึกใหญ่ๆ สูงๆ นี่นะครับ อยู่ในเมืองใหญ่จั่งซี้นะครับ พี่น้อง นะครับ บ่แม่นสิว่า โอ้ ข้อยนอนคอนโดสูงๆ จั่งซี้หรูหรา อันนี้คนเฮามันก็บ่แน่นอนนะพี่น้องครับ มันบ่แน่นอนในทุกๆ อย่าง ในทุกๆ เรื่องเด้พี่น้องครับ มันบ่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องครับ นะครับ มันบ่แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้ว ก็อยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คน เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะครับ ที่นะครับ ประสบภัยอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยทุกๆ คนนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวต่างชาติทุกๆ คนเลยนะครับ ที่กำลังเจอประสบภัยครั้งนี้นะครับ พี่น้องครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อครับผมนะครับ พี่น้องครับ อ่ะ ลาพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องครับ ต้องบอกว่าคลิปวิดีโอนี่บ่ได้ตัดต่อเลยเด้พี่น้องครับ จะเบิ่งพู้นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ครับ โอ้ โอ้ สุดยอดเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ รถนี่บ่ต้องเว้าเลย ความมันติดนี่พี่น้องนะครับ เบิ่งบรรยากาศไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ รถก็ติดพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ คือแบบว่าคนนี่ก็แล่นออกมาจากตึกแบบความย้านนะพี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนก็ออกลงมา